สวัสดีครับผมนกเขาใหญ่สายคลองวันนี้ก็จะได้มา รีวิวครับห่วงขาครับผม number ศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งร้อยครับพี่น้องวันนี้ก็ จะมารีวิวลองดูครับใส่นกเขาตัวนี้นะครับ เอาเลย เดี๋ยวผมหา number เนี่ยศูนย์หนึ่งก่อนพี่น้อง ไม่รู้อยู่ตรงไหน เอาศูนย์หนึ่งไม่พอเอาเก้าเก้าไม่ได้ก็ ใส่ไปเลยครับ เก้าเก้าครับ ใส่เก้าเก้าไปเลย ใส่เจาะอ่างผมนี่แหละครับพี่น้อง ขอขาหน่อย ขอขาหน่อยแป๊บนึง จะพึ่งบินสิ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เอาเลย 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 นี่ครับผมใส่เรียบร้อยครับเจ้าอ่างผม จะดูกันครับพี่น้อง นี่ครับใส่เรียบร้อยครับผม แกะง่ายครับ